สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Running จากช่อง YouTube Running Channel วันนี้นะครับมีกิจกรรมหมายร่วมสนุกทายผลสกอร์ฟุตบอลนะครับ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิก เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดก่อนนะครับนัดแรก บาเยิร์นมิวนิกกับเจ้าบ้าน ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการเอาชนะ ลาซิโอนะครับ นัดแรกบุกไปเยือนก่อนนะแพ้ไป หนึ่งศูนย์ แต่เปิดบ้าน ชนะไป สามประตูศูนย์นะครับ รอบ แปด ทีมสุดท้ายก็บุกไปเสมออาร์เซนอลนะครับ แล้วก็มาเก็บชัยในบ้าน หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้ารอบรองมานะครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับ นัดแรกก็รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ บุกไปชนะไลป์ซิก หนึ่งศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับพอดีพอที่จะผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ มาเจอกับแมนซิตี้ถือว่าเป็นเต็งหนึ่ง เจอกับเต็งสองนะครับ นัดแรกก็เปิดบ้านเสมอไปก่อน สามประตูสาม นัดที่สองก็เสมอกันอีกนะครับ วัดกันที่จุดโทษนะครับเรอัลมาดริดดวงดีกว่านะครับเฉือนเอาชนะจุดโทษมา มาเจอกันในคู่ คู่นี้ครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ ระหว่างบาเยิร์นกับเรอัลมาดริดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ เข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube Running Channel นะครับ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมสนุกทายผลสกอร์ฟุตบอลนะครับ ว่าสกอร์คู่นี้จะจบยังไงนะครับ